นะไม่ได้มาฟังที่บ้านสวนแสงธรรมนะ เมื่อคลายจากอนิมิตเจดีย์ที่ตรงอนิมิตเจดีย์แล้วเสวยมุติสุขอยู่7วันแล้วเนี่ย เพราะว่าถ้า2วันเนี้ยตรงนี้ก็ยังไม่ได้นะโพธิบัลลังก์โพธิบัลลังก์เนี่ยก็บรรลุเสร็จแล้วถึงจะมาเสวยมุติสุขเนี่ยในช่วงเนี้ยถ้าตาย ก็จะกลับมาสู่อัตภาพนี้อีก7ชาติไม่เกิน อีกไม่เกิน7ชาติกลับมาสู่อัตภาพนี้ แต่สามารถที่จะไปรับโบนัสอยู่บนสวรรค์ ไปอยู่พรหมก็ได้ ไปอยู่ได้นะพอ หมดบุญวาสนาที่ไปรับบุญกุศลแล้วก็กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ในชาติที่2ชาติ ไม่เกิน7ชาติคือชาติที่1หรือกลับมาอีกชาติที่2บางทีก็2ชาติก็บรรลุธรรมไม่จำเป็นต้องครบ7ไอ้7นี่คือเนิ่นนาน แต่ก็ไม่เกินเขาเรียกว่าไม่เกิน7ชาติก็สามารถที่จะบรรลุธรรม หมายถึงว่าถ้าตายตอนนี้ เช่นพระเจ้าเนี่ยท่านยืนเสวยมุติสุขอยู่งั้นแล้ว อยู่ดีงูเห่ามากัด พอกัดเนี่ยกัดกายเนี่ยให้ท่านเป็นพระอริยเจ้าท่านจะตายไหม ตาย ตายเอามีโจรเดินมาเนี่ย เห็นมายืนทำอะไรก็เอามีดมาแทงจุก แทงหัวใจแทงปอด ท่านจะตายไหม ตาย เพราะว่าอะไรก็กายมันเป็นกายเนื้อกายมนุษย์ เลือดไหลออกปอดทะลุมันก็ต้องตายสิ พิษงูเข้า สู่ร่างกายก็ตายแต่ด้วยบุญญาธิการ บุญญาธิการและเทพเทวดาปกปักรักษานี่นะเสวยมุติสุขครั้งแรก1นะ2ตรงนี้เนี่ยกระบวนการเนี่ย2สัปดาห์เนี่ย14เนี่ย เป็นโสดาบันสัมมาสัมพุทธเจ้าตอนนี้ต่อเสร็จแล้วเมื่อพระเจ้าทรงออกจากวิมุตติสุขแล้วคลายเขาเรียกว่าคลายจากวิมุตติสุขเพราะว่าไม่มีใครออกมาได้ด้วย สมมุติว่าวิมุตติสุขประมาณ2วันแล้วฉันจะออกได้ไหม ไม่ได้ มันเป็นสภาวะธรรม ตรงนี้พระอาจารย์ไม่เคยพูดไม่ได้ ไม่ได้เหมือนกับ พระอาจารย์เคยติดสุขอยู่3วัน ออกไม่ได้อ่ะ ก็มันติดสุขอยู่นั้นรู้สึกว่ามีความสุขมากไม่ปวดไม่เจ็บไม่ต้องกินไม่ต้องนอน มันสุขมากเลย แต่พอวัน เข้าวันปลายวันที่3เนี่ยรู้ความจริงว่าถูกหลอก กำหนดดับเลย เนี่ยอันนี้เนี่ยคือเราจึงเข้าใจเลยว่า วิมุตติสุขเนี่ยมันจะอยู่ได้7วัน นะแล้วก็เขาจะค่อยๆหมดกำลังของสภาวะนั้นไปเองคือผู้ชิมลองโสดาปัตติผลนี่คือผู้ชิมลองพระเจ้าก็เป็นโสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าโสดาบันสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อพระองค์ทรงคลายจากวิมุตติสุขแล้วในขณะที่อยู่ในวิมุตติสุขเนี่ย นะ จะไม่พิจารณาธรรมอะไรทั้งนั้นเพราะว่าอารมณ์สุขเขาไม่ทำอะไรเขาไม่มีปัญญา เพราะว่าเป็นอารมณ์ของการพ้นนิพพาน เป็นอารมณ์ของอรหันต์ชิมลอง เสร็จแล้วเมื่อคลายแล้วพระองค์จึงเดินจงกรมตั้งแต่ตรงอนิมิสเจดีย์กับต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่เรียกว่า รัตนจงกรมเจดีย์ อยู่อีกกี่วัน อยู่อีกทั้งหมด7วันพิจารณาธรรมแห่งปฏิจจสมุปบาท คือการที่พระองค์ทรงพิจารณาปฏิจจสมุปบาทเนี่ยธรรมที่ชื่อว่าปฏิจจสมุปบาทเนี่ยเวลาคนเราเนี่ย ได้รู้ เสร็จแล้วพอคลายจากวิมุตติสุขมาเนี่ยเขาจะต้องทบทวนไหมว่าเฮ้ยไปรู้อะไร เหมือนโยมเดินผ่านมาเนี่ย เมื่อกี้นี่มันอะไรสงสัยอะอยากถามอะ อยากค้นหาพอเข้าใจไหม พระอาจารย์พาไปอย่างนั้นจริงๆอยากถามพระอาจารย์นะว่าเขาเป็นยังไงเขาตายยังไงอะไรเงี้ยสมมตินะอยากถามแต่บางทีเราก็อาจจะเป็นนักปฏิบัติเฉยๆแต่โยมพระอาจารย์พูดถึงอารมณ์ไหมว่า เฮ้ยมันสงสัยอะ เนี่ยเหมือนกันอยากถามอยากรู้เช่นเดียวกันพระองค์ทรงบรรลุธรรมเนี่ยจริงๆแล้ว สิ่งที่ท่านบรรลุธรรมท่านยังไม่ได้เข้าใจมันทั้งหมดนะ และท่านก็มาเดินจงกรมพิจารณา ลักษณะการเดินจงกรมของคนเราเนี่ยเวลาเดินจงกรมเวลาเดินเอามือไขว้ข้างหลังเนี่ยเหมือนคนเดินทำไม เหมือนคนเดินคิดท่านไม่ได้มาเดินขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอท่านไม่ได้มาเดินแบบกำหนดท่านก็เดินพิจารณาธรรมของท่านที่ท่านรู้เพราะมันคลายจากวิมุตติสุขแล้วมันสามารถที่จะเกิดปัจเจเวกได้ นี่เรายังไม่ได้พูดถึงญาณ16นะถ้าพูดถึงญาณ16แล้วมันจะมีขั้นตอนที่ผิดอยู่ นะก็แต่ว่าเดี๋ยวมีโอกาสได้ค่อยพูดให้ฟัง พิจารณาธรรมแห่งปฏิจจสมุปบาทก็คือ ธรรมปฏิจจะก็คืออาศัยด้วย สมุก็คือการที่เกิดขึ้นพร้อมการเกิดขึ้นพร้อมแล้วทำให้เกิดเป็นสายเกิดหรือสายดับก็ได้ ท่านพิจารณาอยู่อย่างนั้นอีกเท่าไหร่7วัน ที่ท่านเดินจงกรมอยู่7วัน เพราะว่าในสภาวะของคือเราต้องบอกว่า สมมติพระที่เดินจาริกธุดงค์เนี่ย การเดินของท่านน่ะข้ามเขา 2-3 ลูกเนี่ยเป็นเรื่องสบายไหม ถ้าท่านเดินมาเป็นปีๆแล้วอ่ะ เดินเป็นกิโลเดินเร็วๆท่านเดินเร็วกันหมดเลยนะพระธุดงค์เหล่านี้แล้วท่านเดินกันเก่งมาก ฉะนั้นแล้วการที่พอท่านมานั่งเนี่ย คืนหนึ่งท่านก็นั่งได้ วันหนึ่งท่านก็นั่งได้8 ชั่วโมง24 ชั่วโมงท่านก็นั่งได้ เวลาเข้าฌานเข้าสมาธิฉะนั้น พุทธเจ้าเดิน7 วันเนี่ยมันไม่มีปัญหา พอเข้าใจไหมเดิน7 วันเนี่ยพิจารณาธรรมที่เรียกว่าปฏิจจสมุปบาทตรงสถานที่เรียกว่ารัตนจงกรมเจดีย์ฉะนั้นเสวยมุติสุขมีอยู่ครั้งหนึ่งและที่อนุมิสเจดีย์ แล้วเมื่อพระเจ้าพิจารณาซ้ำอยู่นั้นเขาเรียกว่าอนุโลมปฏิโลมทวนไปทวนมาทวนไปทวนมาในกระแสว่า มีเราได้ยังไงที่พระอาจารย์เคยอธิบายไหมปฏิจจสมุปบาทว่ามีเราได้ยังไง เราอาศัยอะไรอาศัยภพ แล้วภพเนี่ย ที่มีเรามีเขาเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงภพอาศัยอุปทานเข้าไปยึดแล้วยึดอะไรอ่ะ อุปทานยึดอะไร ตัณหา ไอ้ตัณหานี่แหละตัวฉาบไร้เลยตัวเล่นงานทุกสรรพสิ่งในโลกใบนี้เลยทำให้มันสร้างโลกสร้างจักรวาลสร้างภพภูมิต่างๆตัณหามันอาศัยอะไรเกิด คือท่านพิจารณาเดินเนี่ยการเดินจงกรมคือพิจารณาธรรมตัวนี้เท่านั้นแล้วก็สายเกิดเราเกิดได้ไง เนี่ยท่านจึงได้วิชาสาม แล้ววิชาสามมันต่างจากวิชาห้าวิชาหก วิชาห้าเนี่ยมันเป็นเรื่องของอภิญญาณจิต การระลึกชาติบุพเพนิวาสานุสติญาณ จูตุปปาตญาณการรู้ว่าสัตว์ตัวนี้ไปเกิดเป็นอะไร นั่นเป็นเรื่องของอภิญญาณไม่เกี่ยวกับวิชาสามที่พระเจ้าทรงได้ที่นี่ นะวิชาสามเนี่ยก็มีบุพเพนิวาสานุสติญาณพระเจ้าไม่ได้ไปย้อนระลึกชาติเป็นหลายภพหลายกัป ไม่ใช่มันเป็นกระบวนการชั่วขณะจิต ที่รู้เหตุใกล้ที่พระอาจารย์เคยอธิบายแล้วรู้เลยได้ว่า เนี่ยถ้าทำอย่างเงี้ย ทหารคนนี้เขาทำอย่างเงี้ยเขารบอย่างเงี้ยถ้าเขาตายแล้วเหตุเขาต้องไปไหนอ่ะเมื่อเขาตายแล้วพวกทหารที่รบฟุ้งฟันกันเนี่ย ก็ตายแล้วไปหนึ่งตกนรกหรือเป็นอสุรกาย ก็อยู่อบายภูมิทั้งนั้นเพราะเหตุเขาสร้างไว้อย่างนั้นเหตุไกล เพราะเหตุใกล้เนี่ย ก็ฝึกให้รบอ่ะฝึกให้ฆ่า แล้วถูกสั่งให้ลุย ให้เราปกป้องพื้นแผ่นดิน ถูกปลูกฝังพื้นแผ่นดินมันมีอยู่จริงไหมในสภาวะที่แท้จริงไม่มี ใช่ไหมล่ะในเรื่องของธรรม นะแต่ว่าในเรื่องของโลกก็ต้องสอนกันอย่างนี้เราต้องมีทหารที่ปกป้องพื้นแผ่นดินใช่ไหมตำรวจต้อง ปกป้องประชาชนอะไรพวกนี้ แล้วพระเจ้าก็ทรงใน7 วันนี้ท่านก็ตัดกระแสอีกครั้งที่สองเห็นไหมตัดกระแสครั้งที่สองเนี่ย ตรงที่ท่านเดินอยู่ที่รัตนจงกรมตรงที่รัตนจงกรมเจดีย์ใช่ นะก็ท่านมุ่งบรรลุธรรมตรงนี้ในรูปยืนเลย ในการเดินเลยเพราะว่าถ้าเราบอกว่าท่านเดินอยู่7 วันท่านก็ปั้งการบรรลุธรรมเนี่ยมันอยู่ในบทไหนก็ได้ดูพระอานนท์ดิท่านไม่เอาแล้วท่านจะล้มตัวนอนท่านอยู่ในตั้งอิบทยืน จะนั่งก็ไม่นั่งจะนอนก็ไม่ได้นอนเนี่ยอิริยาบถของท่านเนี่ยก้ำกึ่งแล้วบรรลุธรรมเห็นไหมท่านั้นการบรรลุธรรมมันไม่จำเป็นว่าต้องอยู่ในอิริยาบถนั่งอย่างเดียวเนี่ยโยมเราก็เพิ่งมาวิเคราะห์กันตรงนี้ว่า ท่านบรรลุธรรมในขณะที่เดินจงกรมเพราะว่าทวนกระแส ปฏิจจสมุปบาทอนุโลมปฏิโลมแล้ว7วันนั้นตัดสภาวะปั้ง เข้าถึงกระแส ตัดกระแสพ้นจากเครื่องร้อยลัดชั่วขณะจิตที่เรียกว่านิพพานไงแล้วไปเห็นความว่างอีกครั้งที่สองแต่เขาไม่ได้เรียกว่าสกทาคามีผล ทำไมถึงเรียกว่าสกทาคามีล่ะ คำว่าสกทาคามีคือผู้ที่จะกลับมาสู่อัตภาพนี้อีกครั้งเดียวฉะนั้นมันไม่เกี่ยวกับการเข้าไปบรรลุธรรมพอเข้าใจไหม โสดาบันเนี่ยก็ไม่เกี่ยวกับผู้ที่บรรลุธรรมแล้วเป็นโสดาบัน แต่ว่าการตัดเข้าไปสู่กระแสนั้นคือตัดนิพพานครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะเกิดการสลัดคืนอาสวะทีละส่วน3ส่วนแรก2ส่วนให้เบาบางเนี่ยสกทาคามีเนี่ยสกทาคามีเนี่ยความหมายเขาเนี่ย เธอจะกลับมา ถ้าเธอตายขณะที่เธอเสวยมุติสุขนี่พระเจ้าเสร็จแล้ว เมื่อท่าน เดินจงกรมแล้วบรรลุครั้งที่สองเนี่ย ท่านก็ไปนั่งเสวยมุติสุขที่รัตนคระเจดีย์ นะ นี่เสวยมุติสุขครั้งที่สองนี่และคลายจึงเรียกว่าผู้ที่จะกลับมาสู่อัตภาพนี้อีกครั้งเดียวสกทาคามีผลเพราะมันจบหมดแล้ว คือมันต้องเขาเรียกว่ามรรคและผลแล้วก็เสวยมุติสุขถึงจะจบและปัจเจเวกได้ เนี่ย ฉะนั้นเนี่ยตรงนี้จึงเรียกว่าสกทาคามีได้แต่ว่าการที่บรรลุธรรมไม่ได้เรียกว่าสกทาคามีแต่การที่กิเลสมันเบามันเป็นทำให้กิเลสมันเบาบาง แต่ทำให้บุคคลนั้นถ้าเราบรรลุธรรมครั้งที่สองเราจะกลับมาสู่อัตภาพนี้ อีกครั้งหนึ่งถ้าเราตายในขณะที่เราเสวยมุติสุขหรือ เรายังไม่ถึงขั้นที่สาม เห็นไหม แล้วพระองค์ก็ทรงไปนั่งเสวยมุติสุขนี่เห็นไหมครั้งที่สอง มีแค่14วัน ไม่ใช่49วันจะบอกว่าพระเจ้าเสวยมุติสุข49วันไม่ได้นะ รัตนคระเจดีย์เห็นไหมรัตนคระเจดีย์พระเจ้าเนี่ยทรงไปนั่งเสวยมุติสุขแต่ในตำราบอกว่าท่านไปนั่งพิจารณา อภิธรรมบ้าไปแล้วทำไมถึงบ้าก็เพราะว่าการที่อยู่ในอารมณ์เสวยมุติสุขเนี่ยพิจารณาอะไรไม่ได้ พิจารณาอะไรไม่ได้เป็นอารมณ์ของบรมสุข ที่รับผลอิ่มเอิบอย่างมหาศาล ที่สุดในจักรวาล ไม่ใช่แค่โลกนะที่สุดในจักรวาลอารมณ์นี้ฉะนั้นจะไม่ปัจเจเวกจะไม่พิจารณาอะไรทั้งนั้น ตรงนี้แหละในญาณ16ก็ยังไม่ถูกต้องนะเพราะมันขาดขั้นตอนไปเยอะเลย รัตนคราเจดีย์ก็อยู่ในบริเวณที่ ไม่ไกลจากที่พระองค์ทรงไม่ไกลจากต้นพระศรีมหาโพธิ์และตรงที่ อนิมิสเจดีย์ที่พระองค์ทรงไปยืนเสวยมุติสุขด้วยแล้วก็ไม่ไกลจากโพธิบัลลังก์อยู่ในฝั่งเดียวกันเห็นไหมรัตนคราเจดีย์อยู่ในฝั่งนู้นที่เป็นพุทธคยาปัจจุบันนี้ นั่งเสวยมุติสุขพอคลายแล้วผู้นั้นจึงเรียกว่าสกทาคามีหมายถึงว่าถ้าท่านองค์เนี้ยใช้ชีวิตอยู่แล้วยังไม่บรรลุต่อไปเนี่ยตายเนี่ยแก่ตายก็ได้ หรือป่วยตายอะไรก็ได้ท่านจะกลับมาสู่อัตภาพนี้อีกครั้งเดียว แล้วก็บรรลุ อาจจะเป็นหญิงหรือชายก็ได้ ไม่ใช่ว่าเนี่ยพระอาจารย์เห็นครูบาอาจารย์บางท่านเนี่ยบอกว่าเขาถึงธรรมเนี่ยแล้วอย่างนู้นอย่างนี้เนี่ยทำไมพูดแค่ครั้งเดียว ครั้งเดียวบางทีก็ไม่ถูกต้อง ยังไม่ใช่หรือถ้าเข้าถึงจริง ทำไมแค่ครั้งเดียว ครั้งเดียวนั่นเป็นอริยะเบื้องต้น ใช่ ท่านต้องอธิบายให้หมดนี่ขั้นตอนกระบวนการทั้งหมด ฉะนั้นเนี่ยเรามาวิเคราะห์ด้วยเหตุและผลจาก เราต้องเป็นผู้รู้และผู้เข้าถึงเราถึงจะอธิบายพวกนี้ได้ชัดนะก็ตอนนี้รัตนคราเจดีย์ไปพิจารณาอภิธรรมไม่ได้พอคลายออกมาแล้วเนี่ยเรียกว่าผู้นั้นเนี่ยจะกลับมาสู่อัตภาพอีกครั้งหนึ่งถ้าท่านเสียชีวิตไปแต่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านมีบารมีมาก พระองค์ก็ทรง เนี่ยโยมรู้ไหมว่าตอนนี้กี่วันเข้าไปแล้วเนี่ยกี่ครั้งแล้วเนี่ย1 2 3 4 4 7 4เท่าไหร่7 4 28พอคลายจาก28วันที่ท่านไม่ได้ฉันอะไรเลยเนี่ย จึงทำให้ท่านเนี่ยเดินข้ามฝั่ง ไปทางนู้นเพื่ออะไร พอคลายมาแล้วหิวไหม หิว อริยะก็หิวเพราะว่าร่างกายนี้มันต้องอาศัยอาหาร อาหารมันมีหลายแบบใช่ไหมอาหารหนึ่งก็คือให้ร่างกายนี้ท่านก็เดินข้ามแม่น้ำเนรัญชรากลับไปที่ ไปนั่งพิจารณา นั่งพอว่านี่ตัวนี้สมมติสุขพอคลายแล้วท่านก็ไปนั่งพิจารณา อภิธรรม นี่ที่ต้นอัชฌปรณิโคนี่พิจารณาอภิธรรม อยู่อีก7วันจนบรรลุ แล้วเวลาคนที่ได้ธรรมะดีๆเนี่ยเขาอยากไปเผยแผ่แล้ว แล้วอีกหนึ่งอย่างก็คือพระเจ้าเองท่านก็ ไป คือต้องไปรับอาหารแล้วอ่ะ28วันน่ะพอเข้าใจไหม28วันไปถึงนู้นน่ะ ต้องได้ข้าวจากบ้านนางสุชาดาแน่นอน เพราะนางสุชาดาก็รออยู่ แล้วเห็นท่านกลับมาแล้วก็ไปถวายใครก็ไปถวายและช่วงนี้แหละที่พระเจ้าทรงได้สอนชาวมคธที่อยู่ตรงนั้นแต่ไม่มีใครรู้เพราะว่าเขาเป็นปุถุผู้หนาด้วยกิเลสกันทั้งนั้นเลยไม่ใช่นักบวชจึงไม่มีใครรู้ท่านก็ออกบิณฑบาตแล้วก็มานั่งฉันแล้วก็พิจารณาพระอภิธรรมอยู่อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอยู่7วัน อยู่7วัน แล้ว ท่านจึงได้ชื่อว่าเพราะว่าเวลาท่านไปบิณฑบาตหรือท่านอยากจะสอนใครเนี่ยเขาจึงเรียกท่านว่าพุทธะ ภาษามคธแปลว่าเนี่ยเขาบอกว่าเขาตื่นรู้เขาบอกเขาตื่นรู้มาแล้วพุทธะมาแล้วพุทธะมาแล้ว แต่พูดแล้วไม่มีใครฟังเพราะว่ามันละเอียดมาก มันละเอียดมากธรรมที่พระเจ้าทรงเข้าถึงเนี่ยมันยากสำหรับปุถุชน นะก็ฉะนั้นท่านก็พิจารณาอภิธรรมเพราะว่าท่านคงไม่ได้ออกบิณฑบาตทุกวันหรอกการฉันมื้อเดียวท่านก็อยู่ได้อีกนานแล้วนะท่านก็พิจารณาธรรมต่อธรรมนั้นเรียกอภิธรรมอภิธรรมก็คือ ธรรมที่เกิดขึ้นกับเราที่เกิดขึ้นในกระแสในสภาวธรรม เวลาบรรลุธรรมครั้งแรกหรือน้ำมันหยดลงไปน้ำเทลงไปที่ไม้ แค่แรกๆเนี่ยมันจะซึมเนี่ยมันยากไหม ยาก นะแต่ไม่นานมันก็ซึม พอเทครั้งที่สองเนี่ยมันซึมเลย มันซึมเลยง่ายเลยเทครั้งที่สามมันก็ง่ายเลยเพราะว่าครั้งที่หนึ่งมันเทแล้วฉะนั้นการบรรลุธรรมจึงไม่ยากพิจารณาอภิธรรมจนบรรลุ ใน7วันนั้นแล้วเมื่อบรรลุแล้วที่ต้น สมุจลินเนี่ยที่ต้นจิกอะตรงที่สมุจลินที่มีเขาบอกว่ามีพญานาคมาขดล้อมท่านเนี่ยจะมีหรือไม่มีก็แล้วแต่นะ แต่ตรงนั้นแหละท่านไปนั่งเสวยมุติสุขนี่เห็นไหมมีทั้งหมดกี่ครั้ง1 2 3แค่นั้นเอง7คูณ3ได้เท่าไหร่21จะมาบอกว่าเสวยวิมุตติสุข49วัน คุณเอาอะไรมาพูด หลักฐานมันมีอยู่ตรงนี้ นี่ที่พูดให้ฟังนี้ ท่านนั่งเสวยมุติสุขอีก7วันเห็นไหม แล้วก็ตอนที่ท่านนั่งเสวยมุติสุขเนี่ย ท่านก็ถูกธิดามารเนี่ยเล่นงาน ในช่วงเนี้ยที่ท่านพิจารณาอภิธรรมด้วยแล้วก็ ถูกธิดามารแล้วก็แม้แต่เสวยมุติสุข ท่านตรงเนี้ยสกทาคามีเนี่ยไอตัวราคะและโทสะเนี่ยมันเบาบางแล้ว มันเบาบางแล้วฉะนั้นการที่จะมาโดนธิดามารธิดามารก็มีอารตีตัณหา แล้วก็อะไรอ่ะ ราคะนางราคะหรือนางวิราคะอะไรพวกเนี้ยที่มาเล่นงานท่านเนี่ย ราคะท่านเบาบางแล้ว ยิ่งถ้าท่านเสวยมุติสุขอยู่นะมาโชว์ยังไง พระธุดงค์เนี่ยท่านเล่าให้ฟังว่าท่านไปนั่งปักกฎอยู่ที่ ริมน้ำ และกลางดึกเนี่ย ก็มีผู้หญิงเดินข้ามน้ำมา แล้วก็มานั่ง แล้วก็พยายามส่งสายตาหรือเรียกท่านให้ท่านแล้วก็ยั่วยวนท่านก็ ใช้กรรมฐานแล้วก็พูดออกไปว่าน้องเธอทำไมมาอะไรดึกๆคนเดียวอะไรเงี้ยแล้วก็เธออย่ามาทำอย่างนี้เลย น้องก็พยายามยั่วยวนยั่วยวนพระธุดงค์นี้ท่านก็ สอนท่านก็สอน มันก็ไม่พอใจกรีดร้องโมโหว่าไม่ยอมที่ จะหลงไหลตาม ที่เขาโชว์เขาพยายามทำทุกอย่างเปลืองเสื้อผ้าอะไรต่ออะไร ท่านก็พยายามสอนแล้วบอกน้องเธอกลับไปเถอะมันเป็นบาปเป็นกรรมพยายามสอน ผู้หญิงคนนี้เขาเรียกว่าเขาฆ่าตัวตายเพราะเขาผิดหวัง นะแล้วก็กลายเป็นดวงจิตวิญญาณที่อาฆาตแค้น ผู้ชายก็เลยมาทำอย่างนี้เพื่อจะเอาชนะ โดยเฉพาะเป็นพระอยากทำลายตบะ แต่พอเจอพระที่มีคุณธรรมมีกรรมฐานแล้วสอนกลับไปอยู่หลายวันก็ยอมก็ไม่ได้แตกต่างกับเนี่ย นางมารธิดามารมาเล่นงาน นะก็เมื่อท่านนั่ง เนี่ย พระเจ้าทรงพิจารณาพระอภิธรรมเนี่ยจนบรรลุเนี่ย ที่ใต้ต้นอัชฌปรณิโคต แล้วท่าน ก็เสวยมุติสุขที่ตรงที่ต้นจิก ที่สระ แถวสระมุจลินเนี่ยฝนตกอยู่7วัน7คืนเห็นไหม7วัน7คืนเนี่ยท่านก็ไม่ได้ลุกออกมาเลย งูถึงได้ไปขดแล้วก็บังท่านไม่ให้เปียกน้ำแล้วไม่โดนฝน นะอันนี้ก็เป็นบุคลาธิฐานที่เขา ยกขึ้นมาอันนี้ก็ถือว่าเราก็ ไม่ได้งมงายอะไรเราก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่าสายนาคราชกับสายยักษ์เนี่ยเขาดูแลพุทธศาสนา นะก็ฉะนั้นเมื่อท่านเสวยมุติสุขเนี่ย พอคลายจากวิมุตติสุขแล้วจึงเรียกว่า อนาคามีอนาคามีแปลว่าผู้ที่จะไม่กลับมาสู่อัตภาพนี้เพราะอะไรเพราะการที่บรรลุธรรมเนี่ย มันเกิดการสลัดคืนซึ่งอาสวะกิเลสฉะนั้นสิ้นเลยราคะโทสะสิ้นเลยแต่โมหะมันยังอยู่มันยังมีอวิชชาแล้วก็มานะเบาบางขั้นพรหมจิตขั้นพรหม ฉะนั้นไอ้ตรงนี้แหละ ที่ทำให้ไม่มีเชื้อกลับมา เกิดเป็นมนุษย์แล้ว ฉะนั้นใครที่บอกว่า เป็นอนาคามีกลับชาติมาเกิดจึงผิดมหันต์ เพราะว่าไม่มีเชื้อเกิดเนื่องจากว่าเชื้อเนี่ยเชื้อเกิดเนี่ยมันคือเชื้อของราคะ พวกราคะโทสะ พวกนี้คือเชื้อเกิดสิ้นแล้วอ่ะพออนาคามีเนี่ยเขาเรียกว่าเกิดการสลัดคืนซึ่งอัตวะเบื้องต่ำสิ้นไปหมดแล้วเนี่ย ก็เลยทำให้ไม่มีเชื้อกลับมาเกิด แต่ถ้าเกิดตายในช่วงที่ เขาเรียกว่าเสวยวิมุตติสุขที่สามุจลินเนี่ย ตรงสามุจลินเนี่ยแถวๆเนี่ยที่มีงูมาพันขดเนี่ย จะไม่กลับมาสู่อัตภาพนี้อีกแล้วอนาคามีแปลว่าไม่กลับมาสู่อัตภาพของความเป็นมนุษย์เพราะมันไม่มีเชื้อมาเกิด ก็ไปอยู่ชั้นสุทธาวาส5ชั้น นะก็สามารถที่จะวนเวียนอยู่ที่นู้นแล้วก็บรรลุธรรมได้ สำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้ ทีนี้พระเจ้าเนี่ยพระองค์ทรงมีปัญญาญาณมีบุญบารมี พระองค์ทรงคลายจากวิมุตติสุขเนี่ย แล้วท่านก็มาพิจารณาธรรมท่านก็ไปที่ต้น คำว่าต้นราชายตนะคือมันก็เป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งแต่ว่า องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงเดินไปที่ต้นนี้ท่านไปเดินหรือไปนั่งก็แล้วแต่เนี่ยอยู่7วันท่านก็บรรลุธรรม และคำว่าเขาเรียกต้นราชายตนะเนี่ย เป็นต้นที่ อายตนะเนี่ยก็คืออายตนะทั้ง6เมื่อเกิดการกระทบ เป็น12เนี่ย ไม่ทำให้ มหาบุรุษผู้นั้นสั่นสะเทือนอีกแล้ว เพราะอะไร เพราะว่าท่านพิจารณาธรรมครั้งสุดท้าย แล้วทำให้อาสวะกิเลสสิ้นเลย เพราะการที่บรรลุเนี่ยคือการ ตัดกระแสเข้าสู่สภาวะความว่าง เนี่ยนิพพานเนี่ยมันไม่ใช่ ความหมายว่าเป็นสถานที่มันถึงคือการตัดชั่วขณะ แล้วก็เห็นทุกสรรพสิ่งว่างจากความเป็นจริงจึงทำให้เปิดช่องว่างทำให้อาสวะที่หมักหมมในขันธสันดานนอนเนืองอยู่ลึกมากเนี่ย สลัดคืนออกไปหมด นะก็จนทำให้ภาชนะ ในชั้นจิตเจตสิกนี้ไม่เหลืออะไรเลย จนบรรลุธรรมแล้ว แน่นอนท่านก็เสวยมุติสุขอยู่7วันแน่แต่เขาไม่ได้เอามานับเพราะว่าการเสวยมุติสุขลักษณะอย่างนี้เนี่ย มันเป็นอารมณ์อะไร ทำไมเราไม่ต้องพูดว่าเสวยมุติสุขก็เพราะว่าที่เสวยมุติสุขเนี่ยเป็นอารมณ์ อรหันต์เป็นอารมณ์ที่ลองไปชิมลองมาแต่ละครั้ง จนเบาบางจนสุดท้ายเนี่ย มันไม่ต้องแล้วไงมันไม่ต้องคำว่าเสวยมุติสุขแล้วเพราะว่ามันไม่มีอะไรให้มานั่นแล้วอ่ะ มันเป็นสภาวะนั้นไปแล้ว พอเข้าใจไหมสภาวะความว่างไปแล้วเวลากระทบทางอายตนะเนี่ยจึงไม่เกิด การกระเทือนกระแทกเลยฉะนั้น พระเจ้าจึงประกาศเห็นไหมเราได้เวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏเป็นอเนกชาติเห็นไหมอเนกชาสังสารังสัทธาวิสังอนิพิสัง เมื่อเรายังไม่พบญาณได้แล่นท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏเป็นอเนกชาติคหาคาลังกเวสสันโตทุกขาชาติปุณณปุณณัง แสวงหาอยู่ซึ่งในช่างผู้ปลูกเรือนคือตัณหาผู้สร้างภพ การเกิดทุกคราวเป็นทุกข์ล่ำไปเราพบแล้วในช่างผู้ปลูกเรือน คืออัตภาพนี้ท่านจะสร้างเรือนให้เราไม่ได้อีกต่อไปเพราะเราได้ถึงแล้ว สังขารังขยมัจฉคาขยะคือทำให้สิ้นไปแล้วนั่นคือเขาจึงเรียกต้นของเวลาพระราชาประกาศชัยชนะเนี่ยเขาจึงเรียกต้นนั้นเนี่ยการกระทบทางอายตนะเนี่ยมันไม่กระเทือนแล้วราชาผู้อหังการประกาศประโยคนี้ขึ้นมาเป็นสุภาษิตเนี่ย บัดนี้เราได้ถึงแล้วซึ่ง การพ้นแล้ว เราปรินิพพานแล้วเห็นไหมปรินิพพานก็คือมันไม่ต้องมาเกิดดับกันเมื่อเกิดกระทบทางอายตนะไม่เกิดเป็นรอบให้ทุกข์แล้ว แต่ยังไม่ได้ดับขันธ์ นู่นอีก45ปี พระเจ้าถึงดับขันธปรินิพพาน ฉะนั้นในวันวิสาขบูชาเนี่ยตัวเนี้ย นะก็เราพูดกันมาเนี่ยก็ให้รู้ว่า หนึ่งก็คือ วิสาขบูชาประสูติตรัสรู้และปรินิพพานเนี่ยก็อยู่ในนี้แหละในกระบวนการนี้ทั้งนั้นเลยถ้าจะเอาในค่ำคืนนั้นก็ได้ เพราะว่าการกระทบเนี่ยมันไม่กระเทือนแล้วปริแปลว่ารอบ ฉะนั้น นิพพานก็พ้น พ้นในรอบการที่จะเกิดเป็นทุกข์เนี่ยไปแล้ว นะก็ไม่ได้ตายไม่ได้ตายไม่ได้ท่านไม่ได้ตายแล้วไปนิพพานไม่มีใครไปนิพพาน เพราะนิพพานมันคือการตัดฉะนั้นเมื่อพระเจ้าทรงดับขันธปรินิพพานท่านก็ไม่ได้ไปนิพพานเพราะนิพพานน่ะมันพระเจ้าเนี่ยพอท่าน บรรลุตรงนี้แล้วต้นราชายตนะเนี่ย มันก็ไม่มีกิเลสแล้วจึงทำให้ท่าน นิพพาน แต่เรียกว่าสาอุปาทิเสสนิพพานคือยังมีธาตุขันธ์ห้าอยู่ยังมีเชื้อนี้เชื้อเกิดอยู่เนี่ยมีแค่ตัวนี้แต่ไอเชื้อในอนุสัยจิตไม่มีแล้วให้เกิดการปรุงแต่งทางจิตจึงไม่สร้างภพสร้างชาติเมื่อเกิดการกระทบเห็นไหมราชายตนะ เป็นพระราชาผู้กำชัยชนะในวัฏฏะสงสารวัฏนี้อย่างแท้จริงฉะนั้น45 ปีเนี่ยพระเจ้าจึงดับขันธ์เนี่ยเขาเรียกว่าอนุปาทิเสสะแล้วก็นิพพาน จึง ไม่มีใครตายแล้วไปนิพพานฉะนั้นหลวงปู่หลวงตาหลวงพ่อเมื่อท่านมรณภาพแล้วไม่ต้องไปส่งท่าน ส่งพระนิพพาน จะบ้ากันไปใหญ่เพราะว่ามันไม่มีใครไปนิพพานนิพพานหมายถึงการพ้น นะฉะนั้นวันนี้ โยมที่อยู่ทางบ้านแล้วก็อยู่ที่บ้านสวนแนะนำที่มาปฏิบัติธรรมเนี่ย วันวิสาขบูชานะแล้วก็พระอาจารย์ก็แถมว่า ขั้นตอนเนี่ย เรายังไม่ได้พูดเลยว่าเมื่อท่านตรงเนี้ยโพธิบัลลังก์เนี่ยเป็นโสดาบันสัมมาพุทธเจ้าแล้วก็ไปสู่วิสุทธิ์แล้วก็มาเดินจงกรมบรรลุธรรมครั้งนี้เรียกว่าสกทาคามีสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ไปสู่วิมุตติสุขที่รัตนครเจดีย์ พอคลายจากวิมุตติสุขแล้วก็มาพิจารณาธรรมจนบรรลุที่ต้นอัชฌปรนิโคต ตรงนี้เรียกว่าอนาคามีสัมมาสัมพุทธเจ้า และท่านก็ไปเสวยวิมุตติสุขที่ตรงต้นจิก ตรงสระมุจลิน อีก7 วันแล้วก็ท่านก็ มาที่ต้นราชนะเพื่อพิจารณาธรรมท้ายสุดแล้วบรรลุธรรมตรงนี้แหละจึงเรียกว่า พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านะ โสดาบันสัมมาสัมพุทธเจ้า สกทาคามีสัมมาสัมพุทธเจ้าอนาคามีสัมมาสัมพุทธเจ้า อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ให้ทุกท่านได้รับฟังนี้แล้วก็ ช่วย เอาไปพิจารณาทบทวนนะเพื่อจะได้มีเหตุและมีผลมีปัญญาญาณว่าสิ่งที่วันนี้ได้รับฟังในวันวิสาขบูชาเนี่ย นะพร้อมกับเหล่าเทพเทวดาและสิ่งต่างๆทั้งหลายได้ร่วมกันฟังเนี่ยก็โมทนาสาธุร่วมกันว่าเราไม่เคยได้ยินได้ฟังธรรมอย่างนี้เลยนะฉะนั้นวันนี้ก็ได้มาได้ยินได้ฟังแล้วก็ฝนก็ตกที่บ้านสวนแสงธรรมด้วย นะจากการที่แสดงธรรมตัวนี้ฉะนั้น เราก็จบตรงนี้ในวันวิสาขบูชาก็ขอให้โยมที่รับฟังอยู่ที่บ้านเนี่ย ก็ได้รับอานิสงส์ผลบุญร่วมกันมีดวงตาเห็นธรรมแล้วก็เป็นผู้ที่เจริญทั้งทางโลกและทางธรรมสืบไป